How's your ice cream, April? What kind did you get?
I got chocolate and mint.
Mint chocolate chip? Oh, good. Let's see. Oh my goodness, and then you have two cherries. Nice. Sit. Good girl. Sit. Sit up. Up. Come on, sit.
I lay down better than this.
No, I want you to sit.
อ๋อ too sweet อามามาค่ะ ไป Asian Market ค่ะ วันนี้จะไปซื้อเครื่องผัดไทยค่ะ พรุ่งนี้วันหยุดวันแรงงานคือวันLabor Day นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะไปกันเลยค่ะ ไปซื้อเครื่องผัดไทย ซื้อเครื่องผัดไทย เอาให้เครื่องครบนะคะงวดที่แล้วผัดให้พ่อนารินและน้องนารินกินบ่มีผักสีเขียวไปกันเลยค่ะ นารินพร้อมแล้วค่ะ ออกรถออกรถได้เลย ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวช็อปแป๊บค่ะ อุ้ยมีนี่ด้วย Look at that, honey. อุ๊บ Mommy see something. Mommy see something. You want, honey? ดูทัวร์
What are these?
What ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ
Mommy, I
ป้าค่ะ ไปเจอกันที่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้ได้ของเรียบร้อยค่ะสำหรับทำผัดไทยพรุ่งนี้นะคะนาริน smile ก่อนลูกยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มในเหงาลิ้มไปกันเลยค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เครื่องผัดไทยของเฮานะคะ เส้นข้างนั้นค่ะ เดี๋ยวเอาของเข้าบ้านแป๊บเนาะค่ะเนาะ หลังจากไปช้อปปิ้งมาเอาของเข้าตู้ยอกตู้เย็นเรียบร้อยอาบน้ำให้น้องหมากุ๊กกี้เรียบร้อยค่ะ หนูตัวหอมๆแล้วนะคะ พ่อบ้านก็ออกมาตัดหญ้าค่ะพุ่นนะคะ ตัดหญ้าค่ะ พ่อบ้านก็ออกมาตัดหญ้าหน้าบ้านตัดเรียบร้อยค่ะ นี่บัดนี้เพิ่นก็ย้ายไปทางหลังบ้านค่ะเนี่ยย้ายไปทางหลังบ้านเนี่ยค่ะ ท้องฟ้าสีครามสวย บ่มีเมฆมีแต่สีฟ้า ดูหมากแอปเปิลโอ้ยดกคัก ดอกไม้ก็งาม แอปเปิลก็ดก พ่อบ้านตัดหญ้า นี่ค่ะ ได้มาแล้วก็จัดแจงตำค่ะตำมักถั่วนะคะ สีสันเรียบร้อยค่ะ มาถึงบ้านก็รีบแบ่งตำเลยค่ะ ถั่วของเราที่ไปช้อปปิ้งมาตะกี้นี่ตำเรียบร้อยแล้วค่ะ มีปิ้งปลาเข็งเมืองเด้เนาะค่ะเนาะกับแซ่บๆหลังจากกินตำถั่วแล้ว ได้เวลาสองพ่อลูกออกไปกินไอศครีม yummy yummy ไร Daddy
Yeah.
ส่วนแม่บ้านก็อยู่บ้านกับน้องหมาสองพ่อลูกจะออกไปกินไอศครีมกันค่ะ หลังจากกินตำถั่วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่บ้านบ่อยากไปค่ะ เพราะว่าแม่บ้านบ่ชอบกินไอศครีมตอนเย็นๆค่ะ
Where are you? What are you gonna get? Ice cream?
What are you doing?
Nothing. What are you eating now? The chocolate? Oh, mint?
Both.
Both. Oh my goodness. Doesn't your tongue get confused?
Mm-mm.
No.
Give me a thumbs up. Say goodbye. Goodbye. Goodbye.
Two scoop ไอศครีมมาแล้วสองพ่อลูกออกไปกินไอศครีม แม่บ้านก็อยู่บ้าน แม่บ้านบ่ชอบไอศครีมตอนมืดๆค่ำๆนะคะหลังจากกินตำถั่วแล้ว yummy ไอศครีมแซ่บบ่ฮะเนี่ยแซ่บหลายอ๋อ มาถึงบ้านก็จัดแจงล้างมือล้างไม้ ก่อนจะขึ้นบ้าน นั่งค่ะ ไปแล้วนะไปแล้ว Daddy, Daddy, I want go out, Daddy. Daddy, I want go out, she said. Daddy, Daddy, I need bedroom, Daddy.
You hung out before, you said.
No. <laughs> พูดนะ
Whoosh.
เอิน
Look at that wave. Look at that wave coming down.
I know. ได้เวลาขึ้นนอนแล้วนะคะ ได้เวลาส่งน้องณลินขึ้นนอนอาหมาเขา กงนอนแล้วค่ะนั่นน่ะ เออสองพ่อลูก ได้เวลาขึ้นนอนแล้วนะคะ
No.
ส่งณลิน เข้าห้องนอน เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนนะคะ
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย อะไรอร่อย ไอศครีมใช่ไหม ไอศครีมใช่ไหม อร่อย
อร่อย
<laughs> ไปแล้วค่ะ ไปอีหลีแล้วค่ะ สองคนนะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นจนหัวหยุ่งหัวหยองหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะคะเพื่อนๆค่ะ ขึ้นนอนแล้วค่ะ ได้เวลาขึ้นนอนแล้วบ๊ายบาย ดูแม่บ้าน <laughs> ผมตั้งแต่เช้ายันเย็น ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้3 ทุ่มแล้วค่ะ 3 ทุ่ม 29 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นนอนเจอกันพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะเจอกันพรุ่งนี้นะ คะบาย
Cookie, drop it.
ไปแล้ว อย่าลืมกด thumb up ให้กับแม่บ้านด้วยนะคะ
Cookie.
Thumb up ให้กับแม่บ้านด้วยค่ะ บาย